ครับ
บวช
อืม
ศึกมา
สึกเลยครับ
สึกแล้ว
นี่ครับ
อ๋อคือสึกเร็วแท้หำคือสึกเร็วแท้
สึกตั้งแต่ สึกกับเขาพระอาจารย์เขาสั่งให้สึกครับ
พระอาจารย์เขาสั่งให้สึก
เป็นหยังจึงสั่งศึก
นี่ครับ
เสียงเหนือ
บอกเลขเก่ง
พอมันจบยังจบยัง จบศีล
จบโครงการจบศีล
จบศีล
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 อายุจากปีแล้วนี่
อืม
สิบสองครับ
สิบสอง
หนึ่งสอง
สิบสองปีโอ้
ลุกขึ้นเบิ้งคนอายุสิบสองปีลุกขึ้นเบิ้งเบิ้ง
เฮ้ย ลูกขึ้นใหญ่ส่ำไหนคนสิบสองปี
โอ้ยมันพอศอกบ่เนี่ย
โอ้ <laughs> บ่พอสวกติ
เออ อายุสิบสองปี
โอ้ย
พอ
เลขตัวไหนมากิน
มาพ่อบ่มาพ่อมาพ่อนางอยู่แล้ว
เฮ้ยห้ามัน
เฮ้ย
ห่วย
อายุสิบสองบวชสิบ
เจ้าที่ห้ามัน
ห่วย
ห้าปี
อีหยังสิบสองคือได้บวชสิบห้านี่
จังหวะมันเบาใบบ่
ห่วยบอกเป็นปริศนาได้แบบนี้
ปริศนาบ่นี่
ปริศนาแล้วนี่จังซี่นี่
เอ้าอายุสิบสอง
จะได้จะได้มานั่งข้างจอมปลวกนี่
บางเลข
เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นติ แม่นครับโอ
ตั้งแต่ ตั้งแต่บวชนี่บวกบอกเลขคนถึกดีบ่
้ อืม
บอกเลขถึกดีบ่ตั้งแต่บวชอยู่น่ะ
ถือครับ
บอกถึก
ตอนบวชแต่นอนฝันอยู่
อืม เออฝันว่าจังไหนแน่
เอาฟันจะไหน
อืมฝันว่าจังได
เอาความฝันความเก่า
ฝันว่า เออ ยังว่าจระเข้นอนในน้ำ
อืม
แล้วก็เลขมันออกหมองปากมัน
อืม
งู
อืม
เลขตองเลย
เลขออกอยู่ปะ
เลขออกในปากจระเข้
ครับมันสิอาปากนะแล้วแล้วโผปากโผเลข
อืม
เลขมันออกในปาก
โอ้ย
อืม
เลขในออกปากจระเข้เลยเลขหยังตัวนั้น สองเจ็ดบอก
นี่ครับ
เลขหยัง
จำไม่ได้
สามศูนย์
จำบ่ทันได้
อืม
เนี่ยคิดก่อน
แต่ออกมันบ่
ห้ายังหรอกหาต้นเลย
คิดก่อนคิดก่อนอ่าคิดก่อนคิดให้ได้คิดให้ได้
ออกเลย คิดได้ก่อน
ห้าสามหกครับ
ฮะ
ห้าสามหก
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 งวดนี้เดี๋ยว
ครับ
งวดนี้สามสาม
มาติโถ
ป้าที่โทรห้าสามหก
ห่วยทางผุ่นมาเด้อมาเด้อ
ซื้อหยังนี่
นี่นี่เขากำลังนั่งอยู่ทั้งจอมปลวกบอกเลข
ฮะ
บอกเลข
เพิ่นซื้อหยัง
นั่ง
เสียง
เพิ่นซื้อหยังนี่เขามานั่งเห็นเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นซื้อหยังเขาคือ
เพิ่นซื้อหยังเนี่ย
เออบ้านหูซื้อเสียงเรียงน้ำเพิ่นอยู่ใดนี่
บ่ฮู้ซื้อ เพิ่นซื้อหยังนี่
ซื้อหยังนะ
เนื้อครับ
ฮะ
เนื้อครับ
เหนือ
เหนือ
บักเหนือ
บักเหนือ
เหนือ
เสียงเหนือ
โอ้ยบัก
โอ้เสียง
เสียงเหนือเสียงเหนือเสียง
เสียงเหนือตัวนี้
เสียงเหนือ
เหนือ
บักเสียงเหนือบักทิศเหนือตัวนี้
โอ้
วัดว่าแต่ไผ
เสียงเหนือ
เจ้าคือป้อมป้อมต่อมต่อมแต่เจ้าเจ้าปีแล้ว
สิบสองปีครับ
สิบสอง
เอ้าหม้อหนึ่งตัวนี้ปหกติ
สิบสองปีคนนอนบ่พอศอก
เออ
เอ้าเฮ็ดจะได้บัด
สิบสองปีแต่ว่าบวชมาสิบห้าปี
สิมาปีปีศนาเพิ่น
เอ้าเฮ็ดจะว่าจังซั่น
<laughs>
เพิ่นให้ปริศนาเฮาบ่นี่
เหนือ
เพิ่นให้ปริศนา
ให้ปริศนา
นั่งดีๆหำออก
เอ้า
หำออกเออ
เอา
สิออกสิเป็นหยังเนาะเรื่องของหำของปี
โอ้ยเลขออกแต่แท้ประเทศนี้
เพิ่นมานั่งจอมปลวก
โอ้ย
ออกออกมาง่อยขัน
หนึ่งศูนย์เนี่ยหนึ่งศูนย์
อุ้ย
ออกมาออกมาให้เฮ็ดคืออ่า
ฟัน
คือกับป้อมอ่ะ
โอ้ ถึงมาอันอันผู้อยู่ข้างหลังเพิ่นหัวอีหยังเพิ่นเห็นทำนิดเพิ่นเห็นทำเสียงน้อย
โอ้ ไอ้เฮ็ดน้ำเสียงหน่อย
อย่างน้อย อย่างน้อยนี่
โอ้
โอ
อ่ะ
ยยูทูบเบอร์
้ย
เอาเอาถามมันเดียว
เอาทำเลขเป็นจริงเรื่องเป็นราวไปอ่ะทำเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ถามเลขเพิ่นถามเลขเพิ่น
นี่หยังเกาะ
อันงวดนี้
ฟันเป็นยังไงนะฟันละฟันแล้วจะไหนเห็นจระเข้
อ่าอ่าเราก็ฝันให้ฟังก่อน
บ่แม่น ของเก่าของหลังของเก่าของเก่าอันนี้ของใหม่
ของเก่าของของใหม่อย่างนะ ฟันเมื่อคืนนี่เป็นฟันยังไงนะ
เออสามห้า
นะ
สามห้าสาม
สามห้าสาม
ที่
เอ้า
มือขึ้นกับว่ามือขึ้นกับไหว้พระอยู่
อืม
จุดเลขอย่างนะจุดอย่างนะ
จุดถูก
จุดธูป
อืมจุดเลข
อืม
เสียงไทาย
อืม
มือขึ้นนี่
อืม
จุดคือ
กำลังนอนไปนอนมาตื่นมาเลขออกสามห้าสาม
สามห้าสาม
อืม
ครับ พอดีไหว้พระนะครับ
อ
อืมื
ม ไม่ใช่ธรรมดานะไหว้พระ
แล้ว แล้วตื่นแล้วมันไหว้พระนั้นนั่งหลับน้ำหอมแล้วตื่นขึ้นมา
บ่
โอ้ยเลขอย่างนี้สามห้าสามครับ
อืม
อืม
สามห้าสาม
ครับ
งวดนี้ดิ
แม่นครับ
วันนี้
งวดนี้สามห้าสาม
สามห้าสาม
ครับ
เคยบอกเลขไผบ่นี่
เอ้ยครับ
บอกบ่ได้
เคยบอกถือบ่
ไม่เท่าครับ
เคยบอกเลขแม่เฒ่า
บอกไม่เท่า
บอกเลยแม่เฒ่า
มีแม่เฒ่าแล้วมีแม่เฒ่าแล้วบัดเทื่อนี้เอ้า
นี่แม่เฒ่าอีก
แม่
บ่
แบบนี้
แม่เท่า
ธรรมดาละบัดเทื่อนี้กับป้อมออกกับบ่พ่อมีแม่เฒ่าแล้ว
แม่เท่าพ่อเท่า
มีแม่เท่าอีก
แม่เฒ่า
ฮะ
มีแม่เท่าเลยป่ะ
นี่ครับ
มี
เชียงหน่อยตัวนี้เนี่ย
เสี่ยงหน่อยมีแม่เท่า
เชียงหน่อยอายุสิบสองปีฮอดมีฮอดแม่เฒ่าเลย
ผมเป็นลูกเขยเขา
ฮะ
เนี่ย
เป็นลูก
ผมเป็นลูกเขยเขา
เป็นลูกเขยเขา
เป็นลูกเขยเขา
ไม่เคยเขา
ลูกเขยแม่เท่า
โอ้ยมันจะเอาเมียไปหน่อยแท้
มึงเงืดเถอะละบัดทีเนี่ย
คือสิเอาเมียแต่น้อยแท้
เฮ้ยจะมึงเงืดแท้
สงสัยกับป้อมออก
อืมกับปอม
เบิ่งกระป๋อม
ป้อมออก
งุ่มกระป๋อมมับเลย
ตายตาย
เอาบ้านี่
เอาเดี๋ยวห้องเด้อ
เป็นลูกเขยเขา
เป็นลูกเคยที่นี่
คนโตนี่น้อยนี่นะมีเมียแล้ว
มีเมียแล้วบ่เนี่ย
มีอีหลีบ่
บุกครับ
ฮะ
บุก
บุก
มุก
บุรีรัมย์
เอาบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อ๋อ
มีเมียอยู่บุรีรัมย์
เอ้ยอย่าไปทำอย่าทำประวัติเยอะ
อืม บ่บ่บ่อยากบ่บ่เอาซื้อเขาเด้อบ่อยากได้ซื้อเขาดอกเมีย
เออ เราเออเออแต่บ่ไม่เล่นไม่
อืม
สุนิตาพิงเพิด
เท่าถูก
หืม
สุนิตาพิงเพิด
เนี่ย
เอา
ว่า
อ๋อเอาละ
ยัง
บัดเทื่อนี่
เป็นมายังกิน
อ๋อ
นะครับ
เย้ยอีหยังนี่ จอมปลวกตัวนี้
หลักแสนทุกท่านเลย
เสียงหน่อย
อืม
โอ้เสียงหน่อยเราบอกเลขเนาะ
เสียงหน่อย
อายุสิบสองปี
สาม สามอะไรสามห้าสามบอก
อายุสิบสองปี
อืมบวชมาสิบห้าปี
บวชมาสิบห้าปี
โมนาสิบปี
บอก
อายุสิบสอง
มีแม่เฒ่าแล้ว
บอก
ปีนะ
นี่เมีย
บอก
ไอ้สัน
เฒ่าแล้ว
บอกเลขแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่
อายุสิบสองปีบวชมาสิบห้าปี
เออ
แม่เฒ่าบ่
เออ
บวชแต่ได้ท้องหมดตัวนี้
บอกเลขแม่เฒ่าถือบ่
ระวางกันเถอะ
ได้เมียอีกแล้ว
ถือ บอกเลขแม่เฒ่าถืออีก
บอกเรียกแม่เฒ่าถึก
อืม บอกเลขแม่เฒ่าก็ถือบัดเทื่อนี้เนาะ
เสียงเหนือ
เสียงเหนือ
เว้าความฝันแห้งๆให้ฟังแหน่
ยังไง
เว้าแห้งๆ
ฝันว่า
ฝันมาจากไหนเนี่ย
แค่เปิดปาก
อืม
มาถึงครับเนี่ยพวกกระดูกไก่นะครับกระดูกไก่อยู่บนน้ำ
อืม
นั่นแหละ แล้วผมนอนไปแป๊บเดียวเออจระเข้มันก็เลยถึงงับแล้วเหล็กมันมันออกในปากจระเข้
อืม
อืม
อืม ออกเลขหยังเกาะ
ตามหาตามครับ
สามห้าสาม
สามห้าสาม
ครับ
อืมเลขออกในปากจระเข้ อันนี้บอกแม่เฒ่าก็ถือขอลองอย่าไปบอกแม่เฒ่าเด้อ เออขอลองให้ก่อนอย่าไปบอก
พอลองให้ยัง
หึบ่อยากให้รับไปบอกแม่เฒ่า
เป็นหยัง
หำออกหำออกเหนือหำออก
บอกให้บอกผู้ใดบอกไม่เท่า
อืม
ทำไม
บอกบอก
เสียงน้อย
เสียง
เสียงหน่อย
เสียงน้อย
คือคือห้ามไม่ให้บอกแม่เฒ่า
มื้อนี้มาหลักกิโลเนี่ย
ญาติแม่เฒ่าเพิ่นฮู้แม่เฒ่าเพิ่นสิไปซื้อเบิดมันสิอั้นก่อน ไม่ยัน
เดี๋ยวไปไหนเลยสิไปบวชอีกก่อน
พี่นาสิไปบวชอีก
ที่มาบวชดูเถอะ
พี่นาสิไปบวช
ฝากใส่บาตรให้น้ำด้วย
ฮะ
ฝากใส่บาตร
เอาฝากใส่บ้านน้ำ
ฝากใส่บาตรให้น้ำ
ฝากฝากคนไหน
เอา
คนไหน
แล้วแต่ใครจะใส่
ทั้งเบิดสุคนนี่บ่
ฝากไม่ออกไงวะนี่นี่ไม่ออกนั่งนี่
อืม ไม่ออกนี่
นี่
ไม่ออกก็นั่งจ่องแต่อันนี้
แม่ออกนั่งจ้องใจหยัง
เฮ้ย
แต่อันเดียวเดียว เอาไปไหนเพิ่นไปคิดได้เพิ่นคิดได้นี่เพิ่นคิดได้นี่
เด้
เขาเฮาอันเดียวเดียวนี่เพิ่นคิดได้นี่จักเพิ่นคิดไปฮอดไสบุนี่
วันนี้ใครพามามือนี่มานี่
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่
มาขายอิลีครับ
อ๋อ
ใครยังก็
มาขายหยังก็
อิลีครับลูกต้อน
ใครที่ดี
กิงรีดอืม
อ๋อขาจริต
ขายจิ้งหรีด
จริงดี
ครับ
เดี๋ยวมาถึง
ได้ไปดูเลขหลักกิโลไหมเมื่อกี้นี้ชอบเลขตัวไหน
ไม่ได้ดูครับ
ไม่ได้ดูเลขฝันมีแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานดูอยู่ครับ
โอ้แต่วันนี้ได้เลขฝันแล้วไม่ดูแล้ว มั่นใจเลขฝันเจ้าของ
สามห้าสาม
ฟันจากของครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
บอก บอกไม่เท่าอย่างเลขเนี่ย
อะไรนะครับ
บอกไม่เท่าหรือยัง
นี่ นี่นี่นะเอากิริตมาโชว์ดูหน่อย
นี่เด้นี่นี่อันหนึ่งนี่
บอกพี่บอกน้องซื้อซอยเนี่ย
โอ้คนขายจิ้งหรีด
เอ้า
บอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกพี่บอกน้องซื้อซื้อ
สาธุ พี่น้อง
โอ้
ซอยเนี่ย
พี่น้องครับ
ยไปขายจังเลย
โอ้แพ็กย่างดีเลย้
โอ
หืม
จิ้งหรีด
เพิ่นมีฟาร์มกิริต
บ่เห็นบ่แม่นถือถือ
เอามาให้ผมบ่นี่
ให้เสียงเหนียถือไว้
ถือไว้บอกพี่บอกน้องซอยเนี่ย
ถือถือไป
ถือไว้เอาถือไว้ก่อน
เออเอาถือไว้เดี๋ยว
อืม
โอ้ย
คนเป็นพ่อค้าขายจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
ขายจิ้งหรีดโอ
นะครับเป็นพ่อค้าขายจิ้งหรีดด้วยนี่
้ยเนาะ
เสียงเหนือ
อืม
เสียงเหนือ
เชียงเหนือพอค้าขายจิ้งหรีด
ขายยกสูงกับบัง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 ทำไหม
โอ้เอาไปจ่อให้ใส่กล่องเลยตัวนั้น
เอาไอ้เสียง อันบอกเลขอยู่ในหลักกิโลให้ให้แน่มักตัวใด มันสิออกตัวใดในหลักกิโลน่ะบอกให้แน่
เออ
เอา
เห็นเห็นตัวใดแน่ในหลักกิโลนั่น
ตัวใดก่อ
มักตัวไหนงวดนี้
บอกให้แน่อยู่ในหลักกิโลสิออกตัวใดงวดนี้
มักตัวใด
ห้าหกเจ็ดโอ้ไม่ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ครับ
เลขนี่หลักกิโลบ่หาหกศูนย์แต่ว่าเลขความฝัน
ห้าสาม
เลขในหลักกิโลครับ
อ๋อเลขนี่หลักกิโล อ่ะเดี๋ยว เลยบัดเทื่อนี่
ห้า
ฮะ
ห้า
มาเลยนะมาเลยนะ
ตัวใด
ห้าหยัง
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
เอา
มันไปไงเลยเด้อ
ไปตัวไม่เรียกไปได้บาน
ห้าแปดหก
หาแปลน
เลขฝันเลขหยัง
เลข
ก็พ่อแม่
เลขฝันจำ
ฝันเอา
เฒ่าถือดอก
เลขฝันได้ไหม
แกเราโทรบ่จาน
เลขฝัน สามห้าสามอย่าลืมสาม